ใหญ่โคตร ใหญ่โคตร โอ้ ไอ้ค้าวใหญ่ดู ดูหัวมัน เดี๋ยวให้ พิษปืนแตกลงไปเอานะ เหมือนมันติดอะไรสักอย่างนะ ตึงตึ๊บ ไม้หรือปลาก็ไม่รู้นะ ปกติหว่านไม่เคยติดนะ ผมว่าน่าจะเป็นปลาใหญ่นะ มันเหมือนติดไม้นะมันดึงดึงดึงหยุดหยุดเนาะ เดี๋ยวผมจะยกขึ้นมาให้ดูนะทิ้งไว้แป๊บนึงก่อน ว่าจะไปหายิงปลาเพื่อนกันนัดอยู่นะไม่รู้ไปทันหรือเปล่านะ โอ้ใหญ่นะดูดิ ไม่รู้กิโลนะต้องไปชั่งดูนะ ความยาวน่าจะเมตรหนึ่งนะ ยาวมากก็ดูดิ ไอตัวเล็กก็เยอะนะปลาตัวเล็กอะ นี่เฉพาะปลาตัวเล็กนะ อันนี้แห ได้รัง6-4 เซนนะ มันก็ขาดยากเป็นได้นะไม่ใช่เอ็นนะ ตอนแรกผมนึกว่าติดไม้ โอ้เดี๋ยว ต้องเอาไปชั่งที่บ้านนะ เพราะว่าถ้าแกะนี่มันดิ้นแรงมันหลุด กลัวมันตกน้ำเนาะ เดี๋ยวไปชั่งกิโลที่บ้านไป โอ้ หว่านตรงนี้แหละ ที่เดิม ร้านเดิมอ่ะ เรือผมก็อยู่ฝั่งนู้น ต้องขับมอเตอร์ไซค์กลับไป ฝั่งนู้นนะบ้านอยู่ฝั่งนู้นเนาะเรืออยู่ตรงนู้น ใหญ่โคตร โอ้ ไอ้ค้าวใหญ่ดู หัวมัน โอ้ดูนี่ขนาด ใส่ถุงปุ๋ยไปชั่งที่บ้าน ไปเจอกันที่บ้าน เดี๋ยวมาชั่งปลาดูก่อนเนาะ ค่อยไปหายิงปลาต่อ
อุ้ยมันงับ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 
มันกัดมือระวังกัดมือ เฮ้ยมันกัดถุงอยู่ ชั่งไม่ได้เนาะ มันยาวเป็นเมตรเลยมัน พี่น้องก็ประมาณเราแล้วกันเนาะว่ากี่โลเนาะ มันชั่งไม่ได้ดูกิโล ดูความยาวของมันนะ มันยาวเกิน มันยาวเกินมันชั่งไม่ได้ ดูกิโลเล็กไปเลยกิโล ไปหายิงปลาดีกว่าเพื่อนรออยู่ โอ้เผลอแป๊บเดียว
แม่นยิงถุงอะของแท้ปะ
เออ ของแท้ว่ะกู
เปิดกล้องไม่ทันเนาะ น้องเขายิงไปแล้ว แมนก็ยิงถุงอะไร
เออหินน่ะ
หรือถุงดำร้อย
นึกว่าถุง
มันเข้าไปลึกไหมน่ะ
นึกว่าป่า
ลึกเติบอะยิงฟับไปเลยอะ
ยังไม่ยังดิ้นอยู่เนี่ย
โอ้มันอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้เอามัดไว้ก่อนต้นมัดไว้ก่อนล่อมัน เอามัดไปเลยนั่นนะมันอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวเดินตรงนั้นเอา
เสียมูมาป่ะ
โอ้เมื่อกี้น้องยิงไป เปิดกล้องไม่ทันเลยไอ้แรดใหญ่อยู่นะ
อันนี้คือยังอยู่ใช่ไหม
อยู่
ปืนศูนย์
ดิ้นอยู่เลยนะ
แล้วมันอยู่ด้านใต้ด้วยนะ มันอยู่ใต้ไม้ ไม้อ่ะ ไม่เท่าไหร่เว้ย แต่มันมีไม้ที่งุยไปตรงด้านใต้อ่ะ แล้วมันก็ไปพันตรงนั้นอ่ะ
มันปึ๊บอะ
มา4 คนวันนี้ เดี๋ยวค่อยลงไปเอาเนาะ น่าจะเป็นไอ้แรดใหญ่นะ เดี๋ยวให้ พิษปืนแตกลงไปเอานะ เดี๋ยวให้ พิษปืนแตกลงไปเอานะ
ของแท้เลยกูอะ
โอ้ย
มาครับเรามาดูคน
พอขยับ
ลงน้ำ
ไปฝั่งนู้นอ้าวน้องฝั่งนี้เขายิงซะละ อู้นั่งเฝ้าตั้งนาน
แต่ตัวใหญ่ไม่ขึ้นนะ
ยังตัวใหญ่นั่นน่าจะ 3 3
กูลงไปค่อยเบิ่งรถตื่น
เออ
4
น้ำไหลเลยวะ
อันนี้หมายใหม่เนาะพามายิง ปลาข้าวก็ได้ตัวหนึ่งนะหว่านแห หมายสวยวันหลังก็จะพามายิงตอนนี้ก็4 โมงกว่าแล้วเนาะ เดี๋ยวจะไปยิงปลาผุดสักหน่อยนะ หมายก็จะเป็นหมายอันนี้แม่น้ำชีนะ
ไม่ไหลแล้ววะ
อันนั้นแข้งสาวไปเลย
มีแล้วนะแข้งเลยแตกแล้วเนี่ย
ได้บอกว่า
คือเกียรติไปยัง
เฮ้ยพอแล้วเว้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ใหญ่ไหม
ฮะ
10 โลเปล่า
โอ้ย
ไอ้ไฟสายฮะ
หลายจัดเลยคุณนะ
มุดได้ไหมล่ะ
มุดไม่ได้แล้วน้ำไหล
ค่อยเอาตีนขี้ผมนะ
เออ
ของแท้นะ
ชั่วโมงหนึ่งเอาได้ไปแล้วตัวเนี้ยโชว์พี่น้องเขาดูหน่อยดิพิษ โอ้ น่าจะเกือบโลนะ กลับบ้านก่อน วันนี้ค่ำละ